แต่งตั้งโดยท่านพระครูธรรมสรคุณคัสโล หรือหลวงพ่อเขียนแห่งวัดกระทิง พิธีเปิดเขาจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปเที่ยวทุกปี ในเดือนมกราคมวันที่ 26 จนถึงวันที่ 26 เดือนมีนาคม เป็นวันปิดเขา เราจะนำผู้ชมมาติดตามเรื่องราวการค้นพบรอยพระพุทธบาท ใครเป็นผู้ค้นพบ ท่านพระครูสรคุณคัสโล หรือหลวงพ่อเขียน ท่านเป็นใครมาจากไหน เรามาติดตามชมกัน เมื่อพุทธศักราช 2397 ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีอาชีพหาของป่า ขึ้นลงเขากับเพื่อนๆ เพื่อออกหาไม้กฤษณา ว่าน สมุนไพรไปขายในเมือง
เฮ้ยติงเว้ยเฮ้ยแค่นี้ยังวะไป
เอานี่ไปกินเลย
เออขอบใจไว้อ้าวเมียเองล่ะ
ยังไงไม่เห็นอ่ะ
อ้าวไม่เห็นที่ตั้งใจมาตามโถไว้รอนานแล้วไปได้เก็บสมุนไพรกัน
เออไป
เออไป เออ ได้เก็บสมุนไพรกัน
ไม่ใช่นายติ่งคนเดียวที่ออกไปหาโชคลาภเพื่อหาไม้กฤษณา สมุนไพร บางกลุ่มชอบที่จะล่าสัตว์ เอาเนื้อไปขายในเมือง การเดินทางยากลำบากยิ่งนัก การเดินป่าในครั้งนี้ ทุกคนต้องผิดหวัง ไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้าน เหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอา แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อ
โดนอะไรเนี่ยโดนอะไร
สิ้นหวังในชีวิต
อะไรวะ
โอ้ย
เป็นอะไรเนี่ย